สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ขอกระชับนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆมาว่าผมอาจจะพูดเหมือนเหนื่อยนะครับ แต่วันนี้ไม่เหนื่อยนะครับ เพราะว่าเรามี นัดกันในการรีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้จะมาบอกทีเด็ดในการที่เพื่อนๆที่อยากจะใช้เน็ตฟรีง่ายๆครับ ไม่ต้อง มีแอปนะครับ วันนี้ แค่เข้าที่การตั้งค่าและเพิ่ม จุดการใช้งานเท่านั้นเองนะครับ ผมจะกระชับเข้าไปที่การตั้งค่าเลยนะครับ หลังจากที่เปิดเข้าไปที่การตั้งค่าเสร็จ เราก็เข้าไปที่เครือข่ายมือถือนะครับ เห็นไหมฮะ ตรงจุดสีเขียวๆตรงนี้นะครับ หลังจากที่เราเข้าไปที่ เครือข่ายมือถือแล้วนะครับ ผมก็จะเข้าไปที่ ชื่อจุดเข้าใช้งานนะครับ หลังจากที่เข้าชื่อจุดใช้งานเสร็จเนี่ย เราก็เข้าไปที่ เห็นด้านบวกขวาบนนะฮะ เราก็เข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการตั้งค่าเลยนะครับ ในการตั้งค่านั้นก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็คือเข้าตั้งค่าชื่อนิดหนึ่งนะครับ ผมจะเข้าตั้งค่าชื่อ ว่า NET นะครับ FREE เน็ตฟรี 2 นะครับ แล้วก็ทำการตกลงนะครับ หลังจากนั้น ผมก็จะกำหนดค่า proxy นิดนึงนะครับ ค่า proxy ที่ได้นี่ก็คือ 203 dot นะครับ 170 นะครับ จุดก็ได้ครับ ไม่ใช่ dot นะฮะ จุดนะครับ ขอโทษฮะ แล้วก็ 229 นะครับ แล้วก็จุด 34 นะครับ แล้วกดตกลงลงไปนะครับ หลังจากนั้น พอร์ตนี้ก็ตั้งค่าไปอยู่ที่ 8080 กดตกลงไปนะครับ ส่วนอื่นๆนี่ก็ไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับ ง่ายมากนะครับ แต่ว่าเราไปกดตรงจุด 3 จุดบนขวา นะครับ ให้บันทึกนะครับ ผมลืมใส่ข้อมูล APN นะครับ เดี๋ยวนะครับ ผมลืมใส่ข้อมูล APN ไปนิดนึง ก็คือตรงนี้นะครับ APN นี่ก็ ชื่อ เน็ตฟรี 2 ก็ได้ครับ ไม่เป็นไรครับ เน็ตฟรี 2 นะครับ ตกลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคนะครับ มืออาจจะนิ้วอาจจะไปถูกนิดนึงนะครับเบิ้ลไปนะครับ ทีนี้ก็เราก็บันทึกไปอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับ เห็นไหมครับเน็ตฟรี 2 ก็ขึ้นแล้วนะครับ หลังจากนี้ผมจะพิสูจน์ให้กับเพื่อนๆว่า ในการใช้งานเน็ตฟรี 1 เน็ตฟรี 2 นั้นเป็นอย่างไรนะครับเน็ตฟรี 1 นี่ผมใช้งาน ผมได้ตั้งค่าไว้เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็น เขาเรียกว่าเซิร์ฟเวอร์เดียวกันนะครับแต่ว่าคนละชื่อแค่นั้นเองนะครับ แต่ผมจะตั้งค่าโดยปกติก็คือจะต้องเป็น to H Internet นะครับ ตัวนี้จะเป็นการตั้งค่าจากเครื่องเลยนะครับ ซึ่งก็เราก็ใช้เน็ตซิมของเครื่องนะครับสังเกตดูตรง มุมซ้ายบนสุดนะครับจะมีรูปตัว H บวกนะครับ แล้วก็ผมจะมีอีกอันหนึ่งนะครับก็คือ เขาเรียกว่า APN ปลอมก็คือ NO เนี่ยครับ no นะครับผมจะคลิกเข้าไปดูนะครับให้เพื่อนๆดูไม่มีอะไรเลยนะครับชื่อก็จะเป็นชื่อ NO APN ทั้ง NO นะครับ proxy ก็ NO นะครับไม่มีอะไรรหัสอะไรไม่มีนะครับอันนี้ก็คือ เป็นการพิสูจน์ว่า ในการที่จะใช้งานต่างๆเนี่ยถ้าไม่มี APN หรือว่าเซิร์ฟเวอร์เนี่ย มันจะใช้งานเข้าไม่ได้นะครับ ตอนนี้ผม ใช้งานอินเทอร์เน็ตของเครื่องอยู่นะครับ นี่นะครับอันนี้ของเครื่องนะครับ เดี๋ยวผมก็จะกลับออกมาก่อนนะครับเพื่อให้เพื่อนๆดูว่า ตอนปกติเนี่ยผมก็ใช้งาน อินเทอร์เน็ต ของเน็ตซิมนะครับ เรามาเข้ามาดูตรง Google ก็ได้ครับง่ายๆนะครับ เราเข้าใช้งานที่ Google นะครับ ค้นหาคำว่า โฆษณาการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็ได้ครับ เอาง่ายๆสุดเลยนะครับ รอสักครู่นะครับก็เน็ตไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับเห็นไหมใช้ได้นะครับ ก็หมายถึงว่า เราใช้เน็ตปกติก็ใช้ได้นะครับอันนี้พิสูจน์กันง่ายๆนะครับแล้วก็ผมจะเข้าไปที่ การตั้งค่าที่เป็นการตั้งค่าปลอมนะครับ ก็คือ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับเข้าที่เครือข่ายมือถือไปที่เดิมนะครับชื่อจุดใช้งานนะครับ ผมจะ NO นี่แหละครับ ผมจะเปลี่ยนจุดมาตรง NO เนี่ยนะครับ เห็นไหมฮะหลังจากที่ผมเปลี่ยนจุด APN ปลอมเนี่ยก็คือหมายความว่าข้างในไม่มีอะไรเลยนะฮะเห็นไหม ชื่อก็ NO APN NO ไม่ได้ตั้งค่าอะไรสักอย่างนะครับผมก็ออกมานะฮะ ออกมาแล้วก็ผมก็จะเข้าไปที่ Google อีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมจะเข้าไปที่ Google เลยนะครับ เช็คให้กับเพื่อนๆดูนะครับ ว่าในการใช้งาน อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เข้าที่เดิมอีกแล้วครับ เราก็เข้าที่เดิมนะครับ ตอนนี้ เน็ตขึ้นมาใช่ไหมฮะ อาจจะหน่วงค้างอยู่นะครับ ลองอีกครั้งหนึ่งนะครับ เห็นไหมฮะ อันนี้ก็เท่ากับว่าไม่มีเครือข่ายที่พร้อมใช้งานแล้วครับ เมื่อกี้นี้ เขาเรียกว่าอินเทอร์เน็ตอาจจะหน่วงนิดนึงนะครับตอนนี้ไม่มีนะครับผมเปิด YouTube ให้ดูก็ได้นะครับ เปิด YouTube อีกครั้งหนึ่งนะครับ รีวิวผมรีวิวสดนะครับไม่มีการตัดต่อเลยนะครับ ครับค้นหาก็แล้วกันนะครับ เอาง่ายว่าดูหนังตัวอย่างก็แล้วกันครับ แล้วเราก็ คลิกเข้าไปนะครับ ไม่มีนะครับไม่มีการเชื่อมต่อเครือข่ายเลยนะฮะ ลองใหม่ก็ได้ครับให้เพื่อนๆแน่ใจเห็นไหมครับ เห็นไหมครับตอนนี้ผมจะเข้า ในการเปลี่ยนจุดใช้งานของ APN อีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมจะเข้าไปที่เน็ตฟรี 2 ก็ได้นะครับเน็ตฟรี 2 ที่ผมได้ตั้งค่าไว้เมื่อกี้นี่นะครับ อันนี้เป็นการเปรียบเทียบ 3 รายการที่ เราจะได้ทราบว่าเน็ตฟรีนั้นมีจริงหรือไม่นะครับ ตอนนี้อาจจะหน่วงนิดนึงผมรอเวลาเนี่ยเอาง่ายๆว่าเน็ตฟรี 2 เนี่ยที่ผมตั้งค่าเมื่อกี้นะครับใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับอันนี้ก็อันที่ผมตั้งค่าไว้เห็นไหมฮะ เพื่อนๆก็ได้ดู ไปพร้อมกับผมนะครับ ผมก็จะออกจากการตั้งค่าตรงนี้นะครับ แล้วผมก็จะเข้าไปที่เอาง่ายๆว่า ไปที่ Google ก่อนก็ได้นะครับ แล้วผมก็ จะเข้าไปตรง เอาง่ายๆว่าค้นหา โฆษณาการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็ได้นะครับ อันนี้คือการใช้เน็ตฟรีที่ผมจะบอกกับเพื่อนๆนะครับ ขึ้นมาแล้วครับเห็นไหมแล้วครับเอาง่ายๆว่าดู เดี๋ยวเข้าไปดูที่ YouTube ก็ได้นะครับผมออกจาก ตรงนี้เข้าไปนะครับ ผมจะเข้าไปที่ YouTube อีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้เพื่อนได้เห็นว่าอันนี้คือเน็ตฟรี 100% นะครับเพียวๆครับ เห็นไหมฮะ เข้าไปที่ ตัวอย่างหนังก็ได้นะ เอาโฆษณาการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยดีกว่านะครับ สบายใจนะครับ เอาเป็นว่าเที่ยววิถีไทยเก๋ไก๋ไม่เหมือนใครก็ได้นะครับ นิดหนึ่งนะครับ เพราะเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของไทยเรานั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ
สวยดี
ขึ้นมาแล้วครับเห็นไหมฮะ
ไปดู
ครับอันนี้ก็พิสูจน์ได้ว่า
ชิมอาหารทะเล
ถ้าทำตามที่ผมบอกหรือว่า จริงๆแล้วเป็นประสบการณ์มากกว่าที่เราถ่ายทอดกันนะครับก็ไม่อยาก
อยากดูทะเล
แนะนำนะครับอันไหนที่เพื่อนๆเอาตามที่สบายใจแล้วกันว่าถ้าชอบจะใช้งานเน็ตแบบไหนนะครับผมมีวิธีการ
ไปเล่นช้าง
ที่
ไปเป็น
อาจจะมีประสบการณ์และก็มาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะครับอันนี้ก็แล้วแต่
แวะชมน้ำตก
เพื่อนๆที่จะชื่นชอบนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณมากครับ
น้ำตาตก
และขอสวัสดีให้กับ เพื่อนๆทุกคน
หรือไปดู
ที่มาชมรีวิวและก็ขอขอบคุณด้วยนะครับสวัสดีครับ
มีทุกทาง